สวัสดีชาว Republic of Gamers ทุกท่านครับ นี่คือ ROG Phone 5 จาก ASUS ครับ ดูเหมือนว่า ASUS ประเทศไทยอาจจะมาทำตลาดเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับ คลิปนี้เนี่ยไปพรีวิวให้ดูกัน ต้องบอกว่าใครที่ชอบ Air Trigger นะครับ ชอบการทำมาโครเกมต่างๆ และก็แน่นอนครับ เรื่องของการเล่นเกมจัดเต็มแบบสุดๆ เป็นรุ่นหนึ่งที่เล่นเกมได้ว้าวมากๆฮะเพราะว่าการรับ Wi-Fi รุ่นนี้นะฮะที่ผม test แล้ว รับ Wi-Fi 6 ได้ถึง 2,400 เมกะบิต per sec จะเป็นอย่างไรไปดูพรีวิวกัน ROG Phone 5 จาก ASUS เพื่อนๆทุกคนครับ นี่คือตัวจริงของ ROG Phone 5 นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ LED Matrix นะครับ จะสังเกตว่าเขาจะสามารถติดนะครับเป็นรูปแบบต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดหรือปิดหน้าจอ เราสามารถตั้งค่าได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ยใครที่เคยจับ ROG Phone มา มันก็สไตล์เดิมนั่นแหละ มีความบึกบึนนะครับ แข็งแรง พึ่งพาและไว้ใจได้ครับ น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยราวๆสัก 2 ขีดติดๆนะครับ จริงๆ เกือบๆจากกลางแล้วซ้ำไปนะฮะ ก็ต้องบอกว่าต้องแลกมาด้วยการที่เขาใส่ฟีเจอร์ทุกอย่างมาล้ำมากๆนะครับ ผมเรียกมันว่า Hyperphone ด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Air Trigger รุ่นใหม่นะฮะแบบ Ultrasonic แล้ว ซึ่งสามารถควบคุมได้ดีเสมอมาตั้งแต่ ROG Phone 3 ที่เราเคยทดสอบมานะครับ ไฟ LED Notification ด้านหน้ามีมาให้ฮะ พร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่เบิ้มฮะ 6.78 นิ้วเป็นหน้าจอจาก Samsung นะครับ ตัวนี้เป็น AMOLED ที่มี refresh rate ที่ 144 Hz ครับ และ Response Time อยู่ที่ 1 millisec เท่านั้น ว้าว เรียกว่าตอบสนองสาย gaming จ๋าๆเลย และก็เรื่องของการใช้งาน X Mode นะครับ ก็ยังมีให้ใช้งานเช่นเคยฮะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเต็มแหละว่า X Mode รอบนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ การใช้งานมาโครต่างๆ การใช้ Air Trigger ต่างๆ จะเป็นอย่างไร รอบๆตัวเครื่องยังเป็นสไตล์เดิมนะครับ คือใส่ปุ่มมาที่บริเวณด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ มี Air Trigger ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นช่อง USB-C นะครับ กับช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรรวมถึงที่ Side Port นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง USB-C อีกหนึ่งช่องนะครับสำหรับใช้งานต่ออุปกรณ์เสริมนะครับ หรือว่าชาร์จไฟบริเวณตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าข้อจำกัดยังเหมือนเดิมแหละว่ามีตัวยางปิดมาให้ ตรงนี้ระวังอย่าให้หายกันนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีเพียงแค่ไมค์ตัวที่ 2 ตรงนี้เท่านั้นนะครับ และตัวนี้เนี่ยเป็น CPU Qualcomm Snapdragon 888 ฮะ <laughs> จะใช้งาน 5G ในไทยได้ไหมนะฮะ เดี๋ยวรอวันเปิดตัวและรีวิวเต็มๆนะฮะ อีกสักพักหนึ่งแล้วกัน อุปกรณ์เพิ่มเติมที่เราอยากให้ทุกคนเห็นนะครับ ก็คือตัวนี้ฮะ นี่มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะซีลกันเลยจ้ะทุกคน ที่เรียกว่า Active Cooler นั่นเอง ว้าว ใครซื้อมาจะขายต่อมือสองนี่เรียกว่า แพ็คกลับกันลำบากเลยนะครับ นี่ มาแล้วมาแล้ว เจ้าตัวนี้เป็นพัดลมเลยนะครับ เป็นเคสพัดลมนะ เอ๊ะ ตรงนี้กดได้ด้วย เอ๊ะ กดทำไมครับ แล้วก็มีขาตั้งนะครับสำหรับตั้งเครื่องได้ด้วย เวลาใส่ Aero Active Cooler นะครับ ก็จะใช้เขี้ยวตรงนี้นะครับ จะเว้นบริเวณช่องว่างที่เป็น USB-C ไว้สำหรับชาร์จไฟนั่นเอง นี่ เอาให้มันตรงกัน ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องดึงอะไรเลยนะ มันจะเป็น hard case นะครับที่ใส่ได้แบบพอดี ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ที่ด้านล่างก็จะมีช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะครับสำหรับต่อหูฟังตรงนี้แทนก็ได้ คือถ้าต่อตรงเนี้ยเวลาที่เราเล่นเกมแนวนอนนะครับ มันอาจจะไปบดบังมือลำบากต่อตรงนี้แทนได้นะครับ และแน่นอนครับว่าเมื่อต่อแล้วเนี่ยก็จะมีไฟ RGB นะครับที่เป็นแบบ Aura Sync นะครับให้เราใช้งานด้านนอกตรงนี้ด้วย ถือว่าเขาใส่ใจมาครบทุกด้านจริงๆ ด้านหลังตรงนี้นะครับจะเขียนว่า Republic of Gamers นั่นเองครับ คือใหญ่เบิ้ลตามสไตล์ของ ROG Phone นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าไอ้เจ้าข้างหลังตึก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 เนี่ยมันกดได้จริงหรือเปล่านะครับในรีวิวเต็มๆแล้วกัน ถอดออกมาจะเห็นว่าพัดลมหยุดหมุนเลย เป็นไง ช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ และระบบภายในเนี่ยก็จะเป็นระบบระบายความร้อนแบบพิเศษนะครับ ซึ่งที่เป็นแบตเตอรี่นะครับขนาด 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ มีเป็น 3,000 มิลลิแอมป์2ก้อนนะครับ ซึ่งการชาร์จเข้าไปเนี่ยจะเป็นการชาร์จที่ 65 วัตต์ครับ แล้วก็มี CPU อยู่ตรงกลางนะครับทำให้เรื่องของการระบายความร้อนต่างๆเนี่ยทำได้ดีกว่าเดิมอีกด้วย อุปกรณ์ภายในกล่องที่ให้มานะครับก็ถือว่า ASUS จัดเต็มเหมือนเดิมครับ พรีวิวเบื้องต้นประมาณนี้ครับกับ ROG Phone 5 จาก ASUS ครับ เดี๋ยวรอดูในรีวิวเต็มๆนะฮะว่ารุ่นนี้เนี่ยทำตลาดในประเทศไทยจริง ๆ หรือเปล่านะครับสำหรับ ASUS ประเทศไทย และก็เขาจะมีของแถมเพิ่มเติมอย่างไรบ้างให้ชาวเกมเมอร์เนี่ยหนำใจไปเลยนะครับ แล้วเจอกันว่าจะมีรีวิวหรือเปล่าเมื่อไหร่อย่างไรครับ ติดตามให้ได้กับผมพาร์ทที่พารีวิว ตัวนี้เลย Republic of Gamers ASUS ROG Phone 5 สวัสดีครับ